มาเตือนภัยพี่น้องภาคอีสานเราสำหรับคนที่ชอบรับประทานปลาดิบ มีพยาธิใบไม้ในตับ และเป็นตัวเกิด มะเร็งท่อน้ำดีได้ค่ะ เราจะปกป้องภาวะนี้ได้อย่างไรเรามาติดตามรับฟังไปด้วยกันนะคะสำหรับภาวะของพยาธิใบไม้ในตับที่ทำให้เกิดมะเร็งในท่อน้ำดีเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากการรับประทานปลาดิบนั่นเองนะคะ และที่สำคัญพบมากที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเมื่อปี 2536 นะคะ พบในเพศชายถึงร้อยละ 84.6 ในเพศหญิงพบ 36.8 ต่อประชากร 100,000 คนนะคะ ส่วนปี 60 อุบัติการลดลงค่ะ ก็คือพบประมาณ 14.6 ต่อประชากร 100,000 คน ถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่ามันลดลงนะคะ แต่ก็ต้องปกป้องทุกคนให้มีความรู้มากขึ้นว่าการรับประทานปลาดิบนะคะ ก็เป็นบ่อกเกิดทำให้มีพยาธิใบไม้ในตับ และเมื่อเกิดพยาธิใบไม้ในตับก็จะเข้าไปอุดตันในท่อน้ำดี และทำให้เกิดมะเร็งในท่อน้ำดีได้นั่นเองนะคะเพราะว่ามะเร็งในท่อน้ำดีเกิดขึ้นจากการเจริญที่ผิดปกติของเซลล์เยื่อบุท่อน้ำดีนะคะ แบ่งตามชนิดของตำแหน่งและรอยโรคได้แก่มะเร็งท่อน้ำดีภายในตับ และมะเร็งท่อน้ำดีภายนอกตับ ซึ่งอาการที่เป็นมากก็คือนะคะ จะมีอาการปวดท้องน้ำหนักลดและมีอาการอุดตันของท่อน้ำดีนะคะ ได้แก่อาการตัวเหลืองนะคะ คันตามตัวปัสสาวะสีเข้มเหมือนสีโค้กนะคะ อุจจาระสีซีดแล้วมาด้วยอาการติดเชื้อในท่อน้ำดีนะคะ ซึ่งอาการข้างต้นเนี่ยมักเป็นระยะลุกลามแล้วนะคะ แล้วก็รักษาให้หายขาดเนี่ยยาก ตอนเป็นอาการน้อยๆเราจะไม่ค่อยเจอนะคะ อาการแล้วก็เราจะไม่ได้ค่อยสังเกตตัวเองเท่าไหร่ สาเหตุที่สำคัญที่สุดที่เกิดขึ้นในประเทศไทยก็คือการติดพยาธิใบไม้ในตับนะคะทำให้เกิดมะเร็งในท่อน้ำดีนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมการกินปลาดิบของประชากรในกลุ่มเสี่ยงนะคะ ซึ่งพบว่าถ้าทาน ปลาดิบก็จะเพิ่มความเสี่ยงประมาณ 6-7 เท่านะคะ ต่อการเป็นมะเร็งท่อน้ำดี โดยพบว่าอายุมากขึ้นเพิ่มขึ้นเป็น 6 เท่า ถ้ารับประทานปลาดิบก็เพิ่มขึ้น 3 เท่า มีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งเพิ่มขึ้น 2 เท่า การดื่มเหล้าเพิ่มขึ้น 3 เท่า การรับประทานยาฆ่าพยาธินะคะ ก็เพิ่มขึ้น 2 เท่านะคะ แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงของมะเร็งท่อน้ำดีด้วยโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคนิ่วนะคะ ที่ตับ โรคไวรัสตับอักเสบชนิด B หรือ C โรคตับแข็ง โรคเบาหวาน โรคอ้วน เหล่านี้ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดมะเร็งท่อน้ำดีได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ เราต้องรู้ว่าการรักษาที่ดีที่สุดนะคะ ที่หายขาดก็คือการผ่าตัด แต่พบว่า1 ใน 3 ของผู้ป่วยอาจจะผ่าตัดแล้วไม่ได้หายขาดนะคะ ก็จะมีการรักษาอื่นๆตามมานะคะ เช่นการรักษาด้วยการใส่ขดลวดโลหะหรือสเตนต์นะคะ หรือการระบายท่อน้ำดีนะคะ โดยส่องกล้องเข้าทางท่อน้ำดีนะคะ แล้วก็ระบายออกมา หรือการใช้ยาเคมีบำบัดนะคะ แล้วก็มีการรักษาแบบประคับประคองเพิ่มเติมนะคะ ในกรณีที่ ต้องการยืดอายุให้ผู้ป่วยได้อยู่ได้นานขึ้นนะคะ การพยากรณ์โรคเนี่ยผู้ป่วยมะเร็งท่อน้ำดีมีโอกาสรอดชีวิต 5 ปีเฉลี่ยร้อยละ 8 นะคะ แล้วก็ในกรณีที่รักษาตั้งแต่ระยะเริ่มแรก แต่ถ้าเป็นระยะแพร่กระจายแล้วอัตราการเสียชีวิตสูงถึงร้อยละ 24 นะคะ และที่สำคัญในโอกาสที่ถ้าเป็นมากขึ้นไปแล้วโอกาสรอดชีวิตจะอยู่เพียงร้อยละ 2 นะคะ ซึ่งเราก็ต้องระวังนะคะว่าอุบัติการของการเกิดตัวนี้มันมีมากขึ้น ดังนั้นการจะป้องกันไม่ให้เกิดที่ดีที่สุดนะคะมะเร็งท่อน้ำดีก็คือการไม่รับประทานปลาดิบน้ำจืดนะคะ ก็จะไม่ได้เจอพยาธิใบไม้ในตับเข้าไปนะคะ แล้วก็ไม่ดื่มเหล้านะคะ เพราะการดื่มเหล้าก็จะเป็นตัวเร่งให้ปัจจัยต่างๆมีมากขึ้นนะคะ โอกาสที่จะไม่เกิดจึงมีสูงขึ้น ก็รับประทานอาหารปรุงสุกสดใหม่ก็ช่วยได้นะคะ ฟังคลิปเต็มนะคะที่158นะคะ ซึ่งเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของพยาธิใบไม้ในตับนะคะ แล้วก็ มะเร็งนะคะ ท่อน้ำดีนะคะ แล้วก็คลิปที่ 159 ได้นะคะ ที่ YouTube Hug Health and Herb ก็จะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ